ครับ กราบเรียนท่าน ประธานรัฐสภาครับ ผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมเห็นด้วยกับการเปิดประชุมร่วมกันของรัฐสภาตามมาตรา 165 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เพราะผมเชื่อมั่นในระบบของรัฐสภา ที่ผมคิดว่าจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆของประชาชนคนในชาติได้ และผมก็ยังมีความรู้สึกว่าผมยังอยู่ในประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมไม่เคยคิดเลยว่าตัวผมยังอยู่ในประเทศที่ปกครองในระบบเผด็จการเหมือนใครหลายคนคิด ดังนั้น ทุกคน ที่เป็นคนไทย ต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่จะต้องพัฒนาประเทศ ไม่เฉพาะแต่เราที่อยู่ในสภา พี่น้องที่อยู่นอกสภา พี่น้องที่อยู่ บนถนนที่เรียกว่าม็อบเขาคือคนไทย ดังนั้นสิ่งที่เราสามารถจะพูดคุยกันที่นำไปสู่ความพัฒนาการเจริญรุ่งเรืองของประเทศ เราทำร่วมกัน ผมอยากจะพูดถึง ในยติ ในเรื่องที่2และข้อที่3เกี่ยวกับ เรื่องของการ เรียกร้องของกลุ่มต่างๆ ที่จะหาทางออกของประเทศ ในประเด็นที่1ขอให้มีการแก้ไข รัฐธรรมนูญ ปีพุทธศักราช 2560 ผมเห็นด้วยครับ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ ให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ผมว่าพวกเราทุกคนที่นี่ เห็นด้วยหมดครับ เห็นด้วยกับข้อเรียกร้อง ของนิสิตนักศึกษา ที่บอกว่ารัฐธรรมนูญ ต้องได้รับการแก้ไข ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ ก็ให้ข้อมูลไประดับหนึ่งรวมถึงท่านประธานด้วย ผมก็สบายใจครับ ผมว่าพี่น้องที่นี้สบายใจกันทุกคน ก็ คิดว่าเรื่องนี้ ผมคงไม่ ต้องสาธยายอะไรมาก ส่วนในประเด็นที่สอง ให้รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชน ผมเห็นด้วยครับ เพราะประเทศของเราเราปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่ให้สิทธิ ในการชุมนุม ตามมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญ เป็นการชุมนุม โดยสงบและปราศจากอาวุธ อย่าไปทำร้ายเขาครับ ให้เขาได้แสดงความคิดเห็น ลูกหลานไทยทุกคน แต่ ใครที่ทำผิดกฎหมายครับท่านประธาน ต้องถูกลงโทษครับ ต้องไม่ได้รับการยกเว้น ถ้าไม่เช่นนั้น ประเทศเราไม่มีความมั่นคง ถ้าประเทศไม่มีความมั่นคง ประเทศจะอยู่อย่างไรครับ ความล่มสลายของหลายประเทศของหลายชาติเกิดมาในอดีต ที่ไม่มีความมั่นคงสูญสิ้น ประเทศครับสูญสิ้นชาติครับ ดังนั้นตรงนี้เราต้องยึดถือ แต่ทางออกของประเทศอย่างหนึ่งคือ การจัด ให้คนที่เห็นต่าง ได้มีเวทีที่แสดงความคิดเห็น เป็นเวทีอย่างถูกกฎหมาย เป็นเวทีที่ทุกฝ่ายยอมรับ สิ่งนี้ เราควรจัดให้ครับ ในประเด็นที่สองครับ นายกรัฐมนตรี ต้องลาออก เราก็ต้องถามว่านายกรัฐมนตรี มีปัญหา หรืออุปสรรคอะไรต่อการพัฒนาประเทศ หรือต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวไทย ก็ต้องมาดูฮะ เช่น นายกเผด็จการ ถามว่าวันที่ท่านตัดสินใจรัฐประหารวันนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่าน ประชาชนจะฆ่ากันตายแล้วมีคนมาห้ามคนห้ามเลยเป็นคนผิดอย่างนั้นหรือครับ คงไม่ใช่ และเป็นนายกปัจจุบันท่านมาถูกตามกระบวนการทางกฎหมายไหมก็ถูกต้อง เรามามองว่า บริหารผิดพลาดไหม ก็ต้องไปดู ทำให้ประชาชนเดือดร้อนไหม โควิด เป็นอย่างไรประชาชนล้มตายกันระเนระนาดไหม ก็เปล่า ประเทศไทยเราเป็นเซฟเฮาส์ใครก็อยากมาอยู่ เพราะปลอดภัยจากโควิด ใส่ใจในการพัฒนาประเทศดูแลประชาชนไหม คอร์รัปชันโกงกินไหม ไปโกงจำนำข้าวไปโกงยางไปโกงแป้งมันสำปะหลังมีไหม ถ้ามี มีเหตุมีผล แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมยังมองไม่เห็นนะท่านประธาน เมื่อหาเหตุไม่ได้ แล้วเราจะมาบอกว่า ไม่ชอบหน้ากันเลยไม่อยากให้เป็นนายกต่อ พูดอย่างนี้ มันก็คงไม่ใช่อ่ะ ถ้าต่อไปใครขึ้นมาเป็นนายก เสร็จแล้วก็มีเดินขบวนไล่กันอยู่อย่างนี้ สุดท้ายนาคนเป็นนายกทุกคนก็ไม่มีใครอยู่ได้ฮะ บ้านเมืองมันต้องอาศัยหลักเกณฑ์อาศัยกฎหมาย อาศัยความชอบธรรม ท่านครับ ฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีฮะ คนโคราชบ้านผมฝากบอกผมมาฮะ ว่า นายกอย่าลาออก เขาบอกว่า นายกอยู่ต่อ อยู่ต่อยาวๆฮะ ท่านนายก จนกว่าจะมีคนที่ดีมีความซื่อสัตย์มีความจงรักภักดี เหมือนท่านนายกหรือดีกว่านายก แล้วเมื่อนั้นนายกค่อยไป ผมคิดว่า อยากฝากถึงนายกครับ ความ เรื่องของความเกรงใจ จะเสียการ ความสงสารจะเป็นทุกข์ ถ้าอยากเป็นสุข ให้ประชาชนเป็นสุข นายกต้องเข้มแข็ง อย่าลาออกครับ ประเด็นที่3การปฏิรูปสถาบันฮะ ผมก็ยังไม่มีเหตุผลที่ว่าสถาบันสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับประชาชนตรงไหน มีแต่ความเมตตา มีแต่ความกรุณา เดี๋ยวนี้ประชาชนทั้งประเทศฮะ นับล้านล้านคนน่ะ เขาออกมาแสดงความจงรักภักดี แล้วเขาถือธงนำหน้าเขาถือป้ายนำหน้าแสดงความจงรักภักดีมันผิดตรงไหนครับ มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีงาม ประชาชนนับล้านล้านคนทั่วประเทศเขากินข้าวครับ ไม่ได้กินแกลบ เขารู้ข้อมูลข่าวสารหมดนะ ดังนั้น ใครที่คิดล้มล้างสถาบัน แค่คิดก็ผิดแล้วครับแล้วกรรมจะตามสนอง ผมต่ออีก1 นาทีครับท่านประธานฮะ ทางออกของประเทศครับ ผมเสนอทางออกของประเทศหนึ่ง ต้องหันหน้าเข้าหากันครับ ผมเห็นด้วย ที่จะต้องถอยคนละก้าว สร้างความสมดุลระหว่างกลุ่มระหว่างวัยให้ได้ ในเวทีของการพูดคุย อาจจะไม่สามารถตอบสนองความต้องการของทุกฝ่ายได้ครับใน 100% แต่ มันจะได้มาซึ่งความพึงพอใจ ได้มาซึ่งความสุขของคนในชาติ รีบทำครับอันนี้ครับ แล้วทางออกที่สองครับ ต้องปฏิรูปการศึกษาครับท่านประธาน การศึกษามันพัฒนาไปไกลแล้วครับทำยังไงจะให้คนในชาติเด็กในชาติ มีทักษะในการดำรงชีวิตใน โลกยุคศตวรรษที่ 21 ตอนนี้ IT โซเชียล AI ไปไกลแล้วครับ เราจัด ให้ลูกหลานของเราเรียนรู้ได้แค่ไหน ต้องสอนให้เขาฉลาด แล้วก็เฉลียวด้วยครับ เดี๋ยวนี้เราสอนให้เขาฉลาดอย่างเดียวแต่เขาไม่เฉลียว เขาจึงรู้ไม่เท่าทันคนนะ แล้วอย่างที่สองครับ ที่ต้องรีบเป็นทางออกของประเทศคือจัดการศึกษาให้เด็ก ให้รู้สึกถึงความสำนึกของความเป็นไทยเป็นคนไทย ความดีงามในด้านวัฒนธรรมในสถาบันครอบครัว ในความกตัญญู สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นคุณค่าที่ดีงามของคนไทย ดังนั้น หลักสูตรในการจัดการศึกษา ต้องเอาวิชาประวัติศาสตร์ ให้เขารู้รากเหง้า ของเขาชาติตระกูลของเขาว่าเป็นมาอย่างไร ต้องเอาหน้าที่ศีลธรรม ต้องมาจัดการเรียนการสอนแล้วครับท่านประธานไม่เช่นนั้นบ้านเมืองเรา จะทำให้เกิดความล้าหลังไปกว่านี้ครับขอบคุณท่านประธานครับ